อีกอย่างนะฮะผมกลัวเหลือเกินฮะกลัวว่า Spider-Man จะเลื่อน Sony อาจจะคิดว่าการปล่อยหนังระดับแบบอาจจะทำเงินได้อย่างมหาศาลเนี่ยนะฮะกลับกลายต้องมีรายได้ที่น้อยลงกว่าเดิม ผมกลัวเหลือเกินฮะว่ามันจะเลื่อนจริงๆครับ เพราะว่าตัวอย่างก็ไม่ปล่อยถูกไหมฮะ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Spider-Man และ Doctor Strange ฮะ ที่มีคนถามมาเยอะมากเลยนะครับ ว่าทำไม Spider-Man เนี่ยถึงต้องการ Doctor Strange ในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home นั่นเองนะครับ ซึ่งข่าวคราวของหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home เนี่ยนะฮะก็มีกระแสข่าวคราวมาเป็นระยะระยะเลยครับ และในประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องราวของ Doctor Strange กับ Spider-Man เนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่ Avengers Infinity War เนี่ยนะฮะรวมถึงภาพหลุดต่างๆที่ Benedict Cumberbatch เนี่ยกำลังร่วมแสดงในฉากของ Spider-Man No Way Home นี้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยจักรวาล Marvel เนี่ยก็ได้เกิด Multiverse เกิดขึ้นจากซีรีส์โลกิตามที่ทุกคนได้ทราบกันนะฮะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูซีรีส์โลกิเนี่ยก็อย่าลืมไปดูกันนะฮะว่าที่มาที่ไปในเรื่องราวของ Multiverse จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างครับ ซึ่งเรื่องราวของ Spider-Man No Way Home เนี่ยนะฮะดูเหมือนว่าจะมีความโกลาหลวุ่นวายในหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่มากก็น้อยครับ นอกจากจะเป็นเรื่องราวของ Multiverse ที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะ เรื่องราวที่เป็นผลจาก Multiverse เนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆฮะ การที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์และเพื่อนๆนั้นเนี่ยได้ไปขอความช่วยเหลือกับ Doctor Strange นั้นเนี่ยนะฮะ เรียกได้ว่าการร่วมมือกันระหว่าง Sony และ Marvel Studio เนี่ยนะฮะ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการร่วมมือกันครั้งสุดท้ายในช่วงนี้นะฮะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการกลับมาร่วมมือกันอีกครั้งหรือไม่ครับ แน่นอนนะหลายคนคาดหวังกับสิ่งที่มันจะออกมาในอนาคตว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะ รวมถึงการยืนยันจากผู้สร้างครับว่าเรื่องราวในอนาคตของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยนะฮะ จะมีความเกี่ยวข้องกับ Spider-Man No Way Home ด้วยนั่นเองนะฮะ เพราะว่าเราเห็น Doctor Strange เนี่ยไปปรากฏอยู่ในกองถ่ายของ Spider-Man No Way Home นั่นเองครับ แล้วก็ผลจาก Multiverse ที่ซีรีส์โลกิได้สร้างขึ้นเนี่ยนะฮะ มันทำให้การที่เราจะได้เห็น Spider-Verse เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า 50%ด้วยซ้ำครับ เรื่องราวของ Spider-Man นะฮะสืบเนื่องมาจากช่วงท้ายของเรื่องราวใน Spider-Man Far From Home ฮะที่เป็นการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของ Spider-Man นะฮะว่าเขาคือปีเตอร์ปาร์เกอร์จาก Mysterio ที่รับบทโดยเจค เจเลนฮาวนั่นเองนะฮะ
Spider-Man's name is Peter Parker. What the
ซึ่งนั่นเป็นเรื่องราวก่อนที่เราจะได้ชมซีรีส์โลกิก่อนที่ MCU จะแตก Multiverse ออกมานะฮะ แต่หลังจากที่ MCU ได้แตก Multiverse ออกมาแล้วเนี่ย ผลกระทบตรงนี้มีผลแน่นอนกับ Multiverse ของ Spider-Man เช่นเดียวกันฮะ เพราะว่ามันอาจจะเกิด Spider-Verse ตามที่ผมได้พูดไปข้างต้นจริงๆก็เป็นได้นะฮะ เหตุผลความวุ่นวายนี้เนี่ยจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์นั้นเนี่ยต้องขอความช่วยเหลือจาก Doctor Strange นั่นเองนะฮะ เพราะว่าคนที่เขารู้จักและสามารถคุยด้วยได้นอกจากโทนี่สตาร์กแล้วเนี่ยก็คือ Doctor Strange ฮะ เพราะว่า Spider-Man กับ Doctor Strange นั้นเคยเจอกันแล้วใน Infinity War ถูกไหมฮะ อีกอย่างหนึ่งปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร เพราะว่าโทนี่สตาร์ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วจากเหตุการณ์ใน Endgame นะฮะ รวมถึงแฮปปี้ฮอกแกนเองเนี่ยจริงๆก็ปรึกษาได้ถูกไหมฮะ แต่ก็ไม่ใช่คนที่จะมาแก้ปัญหาในระดับที่เป็นความวุ่นวายตรงนี้ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือแฮปปี้ฮอกแกนเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งกับป้าเมย์ซึ่งปีเตอร์ปาร์เกอร์เองก็อาจจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นักนั่นเองครับ รวมถึงอีกคนหนึ่งที่มีความเป็นไปได้ที่เขาจะไปปรึกษาก็คือนิกฟิวรี่นะฮะแต่เหตุผลของนิกฟิวรี่เนี่ยผมมองว่าเขาอาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่กับสครัลก็เป็นได้ฮะ เพราะว่าฉาก end credit ตอนท้ายของ Spider-Man Far From Home เนี่ยเราก็เห็นนิกฟิวรี่อยู่กับพวกสครัลอยู่บนยานนั่นเองนะฮะ แน่นอนฮะ ก็ไม่เหลือใครแล้วนอกจาก Doctor Strange ฮะ คนคนเดียวที่สามารถให้คำปรึกษาเขาได้นั่นเองครับ ซึ่งนอกจากเหตุผลที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมแยกออกมาเป็น 2 ประเด็นหลักๆ ว่าทำไม Doctor Strange เนี่ยจึงเป็นตัวเลือกที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ต้องการมากที่สุดนะฮะ เหตุผลแรกก็คือเขาทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Spider-Man หรือ Doctor Strange เองเนี่ยอยู่ที่นิวยอร์กเหมือนกันนั่นเองฮะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า Doctor Strange เนี่ยอยู่ที่ Sanctum Sanctorum ถูกไหมฮะ ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการของ Doctor Strange เลยที่นิวยอร์กนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกครับที่ของเล่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะปรากฏฉากใน Sanctum Sanctorum ที่มี Doctor Strange อยู่นั่นเองครับ รวมถึงภาพหลุดล่าสุดเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับว่า Doctor Strange กำลังออกมาต้อนรับปีเตอร์ปาร์เกอร์อยู่ที่ริมถนนนั่นเองนะฮะ ซึ่งด้านหลังของเขาเนี่ยก็เป็น Sanctum Sanctorum นั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ย Sanctum Sanctorum ก็เป็นสถานที่เดียวที่จะทำให้เพื่อนๆเขารวมถึงปีเตอร์ปาร์เกอร์เองเนี่ยมีความปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นั่นเองนะครับ มาที่ประเด็นที่2ฮะเหตุผลที่ 2 ก็คือความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ฮะที่เขาเคยสร้างความสัมพันธ์กันไว้ตั้งแต่ Avengers Infinity War ครับ อันนี้ต้องยกนิ้วให้กับ Marvel Studio ฮะที่มีการวางปมเรื่องราวของตัวละครไว้ได้อย่างดีมากๆนะฮะตั้งแต่ Avengers Infinity War เลยฮะส่งผลมาถึงหนังเรื่องนี้ปัจจุบันแล้วก็สืบต่อไปใน Multiverse of Madness เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าทีมเขียนบทวางตัวละครทีมวางโครงเรื่องเนี่ยเจ๋งสุดๆฮะ Marvel Studio หรือ MCU ของเราเนี่ยอันนี้ต้องนับถือครับนับถือจริงๆครับเป็นจุดแข็งของ MCU เลยก็ว่าได้ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่ Doctor Strange ถูกลักพาตัวโดย Ebony Maw เนี่ยขึ้นไปอยู่ในยานของธานอสถูกไหมฮะแล้วก็มีการต่อสู้กับพวก Black Order กันไปในยานนั้นเนี่ยซึ่งโทนี่สตาร์กและ Spider-Man ก็ไปเจอ Doctor Strange อยู่ที่ยานแห่งนี้ถูกไหมฮะนี่คือความสัมพันธ์แรกที่ทำให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์กับ Doctor Strange นั้นเนี่ยได้เจอกันนั่นเองครับก็ถ้าใครอยากรื้อฟื้นความทรงจำนี้ก็ไปเปิดหนัง Avengers Infinity War ดูครับที่ช่อง Disney Plus and Hotstar นั่นเองนะครับซึ่ง Sony ก็ไม่ปล่อยตัวอย่าง Spider-Man มาสักทีฮะ ซึ่งเราก็รอกันอยู่นะครับว่า No Way Home เนี่ยจะมีตัวอย่างมาเมื่อไหร่นั่นเองนะฮะ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยการตายของ Iron Man เนี่ยเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เรื่องราวของ Spider-Man No Way Home เนี่ยเกิดขึ้นมาได้นะฮะ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปจริงๆฮะว่าหนังจะผูกปมอะไรต่อไปให้เราได้เชื่อมโยงไปยัง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะฮะ รวมถึงรายละเอียดต่างๆ ที่อาจจะปูทางไปในจักรวาลของ Sony ของเขาเองเนี่ยว่า Sony จะปูทางตัวละครทอมฮอลแลนด์เนี่ยไปอยู่ในจักรวาล Sony เองหรือไม่ หรือจะจบบทบาทของทอมฮอลแลนด์ที่ MCU ตรงนี้ อีกอย่างนะฮะผมกลัวเหลือเกินฮะกลัวว่า Spider-Man จะเลื่อน เพราะว่าสถานการณ์โควิดในประเทศไทยเองเนี่ยก็เลวร้ายลงไปเรื่อยๆถูกไหมฮะรวมถึงในต่างประเทศเองเนี่ยได้ข่าวว่ามีบางประเทศเกิดคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นนะฮะทำให้ Sony อาจจะคิดว่าการปล่อยหนังระดับแบบอาจจะทำเงินได้อย่างมหาศาลเนี่ยนะฮะกลับกลายต้องมีรายได้ที่น้อยลงกว่าเดิม ผมกลัวเหลือเกินฮะว่ามันจะเลื่อนจริงๆครับ เพราะว่าตัวอย่างก็ไม่ปล่อยถูกไหมฮะ เรื่องราวที่จะเผยออกมาก็น้อยเหลือเกินฮะกับ Spider-Man No Way Home นะฮะ เพราะว่าการประชาสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่ทางฝั่ง Marvel Studio แล้วนะฮะ แต่หลังจากที่ Marvel Studio สร้างให้เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ Sony จะเป็นผู้ตัดสินใจทั้งหมดฮะว่าจะปล่อย Spider-Man No Way Home ออกมาเมื่อไหร่นั่นเองฮะก็เป็นว่าคลิปนี้นะฮะ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปนะฮะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะฮะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ